สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะนุ่มมีผ้าถุงสวยๆนะคะ มาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ จัดโปรต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะมีแค่ลายละหนึ่งผืนเท่านั้นนะคะ วันนี้จัดให้นะคะทั้งหมดสี่ผืนค่ะ วันนี้จัดให้ทั้งหมดสี่ผืนนะคะ ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบสามนิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยนะ คุณลูกค้าคะหรือว่านะคะจะให้ทางร้านนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช่ไหมมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะนำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้าคะผืนนี้นะคะลายจี้เพชรผืนนี้ลายจี้เพชรคุณลูกค้าคะด้านในนะคะ จะเป็นลายไทยนะคะ สวยๆนะคะ ลายไทยลายกระหนกสวยๆนะคะ สวยงามมากๆเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ห้าสีคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ห้าสีไม่พอนะหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงด้วยหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงด้วยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเนาะผ้าฝ้ายนะคะมัดหมี่ทอมือสองตะกอค่ะคุณลูกค้าขาด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะสามารถนำไปสวมนำไปใส่ได้เลยค่ะกับงานผ้าไทยผ้าถุงสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยผ้าถุงสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาใส่ได้ถึงรอบเอวนะคะสี่สิบสี่นิ้วเลยใส่ได้ถึงรอบเอวสี่สิบสี่นิ้วนะคะคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่จ๊ะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขามันเป็นงานผ้าถุง free size เนาะเป็นงานผ้าถุง free size ค่ะใส่สวยค่ะคุณลูกค้าขาแล้วเนื้อผ้าเรียบเนียนมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะนุ่มขออนุญาตพับขอบเอวนิดนึงนะคะ โอเคเนี่ยค่ะใส่สบายค่ะไม่ร้อนค่ะเนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้านุ่มนะคะเนื้อผ้านุ่มแล้วก็บางเบาใส่สบายยิ่งอัดผ้ากาวเข้าไปนะคะก็ทำให้ผ้านะคะอยู่ทรงสวยมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มีเสื้อมีอะไรอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าหาผ้าถุง หาผ้าถุงอยู่ใช่ไหมผืนนี้สวยค่ะผืนนี้สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าจ๋าจะซื้อใส่เองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนุ่มมีนะคะของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้นะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้รวมไปถึงนะคะผ้าไทยนะคะรุ่นนี้มีแค่สี่ผืนเท่านั้นนะคุณลูกค้าคะมีแค่ลายละหนึ่งผืนค่ะมีแค่ลายละหนึ่งผืนเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะจะโทรเข้ามาสั่งซื้อก็ได้นะคะบอกว่ารับผืนนี้แหละชอบลายจี้เพชรสวยๆเก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นผ้าถุงนะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะรอบเอวนะคะยี่สิบสี่นิ้วค่ะไปจนถึงรอบเอวสี่สิบสี่นิ้วเลยค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มเดี๋ยวนุ่มส่งให้จะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าคะแต่ช่วงนี้นะคะ ระยะเวลาการจัดส่งอาจจะยาวขึ้นนิดนึงนะคะ สามถึงสี่ วันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะก็เป็นช่วงเทศกาลเนาะเป็นช่วงเทศกาลเข้าใจได้เลยสบายมากๆคุณลูกค้าคะขอเพียงแค่นะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าผืนนี้สวยนะลายดอกแก้วลายดอกแก้วสามสีลายดอกแก้วสามสีเพราะว่าอะไรเห็นเลยอันแรกสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะสวยงามมากๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะลายดอกแก้วสามสีคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเดี๋ยวเปิดให้ดูยิ่งเปิดออกมาเป็นผืนแบบนี้ยิ่งสวยค่ะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะบอกกับแอดมินได้เลยบอกว่ารับผ้าถุงค่ะรับผ้าถุงนะคะ ลายดอกแก้วสามสีเก้าร้อยเก้าสิบบาทแอดมินรู้เลยคุณลูกค้าคะแล้วคุณลูกค้านะคะใส่รอบเอวเท่าไหร่นุ่นใส่รอบเอวสามสิบค่ะคุณพี่ใส่รอบเอวเท่าไหร่คุณพี่นะคะสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรีนะทางร้านจะบริการติดตะขอไปให้ฟรีแต่ถ้าไม่ทราบรอบเอวเพราะว่าจะซื้อไปฝากเขาไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสเลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านนะคะก็จะแถมตะขอไปให้คุณลูกค้าสามารถนำไปติดเองได้เลยเย็บติดเองได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะผืนนี้ลายดอกแก้วจ้ะพี่ผืนนี้ลายดอกแก้วสามสีจ้ะถ้าชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ลายดอกแก้วสามสีจ้ะพี่ผืนนี้เลยนะคะสวยไหมคะ สวยงามเนาะ <laughs> สวยงามมากๆนะคะเนาะดูสิลายเล็กๆนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบแบบลายเล็กๆนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วมีสีมากกว่าสองสีวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะต้องเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเพราะว่าอะไรเป็นผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มเป็นผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มใส่สบายไม่ร้อนแล้วก็ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้สีไม่ตกนะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจแจ้งแอดมินได้เลยคุณลูกค้าขาบอกว่ารับนะคะผ้าถุงนะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอน่ะเนาะเราสามารถขยับตะขอได้เองนะอ้วนขึ้นผอมลงคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถขยับตะขอได้เลยนะคุณพี่จะให้ทางร้านของเราติดตะขอไปให้หรือว่าคุณพี่นะคะจะรับตะขอนะไปติดเองก็ยินดีคุณลูกค้าขาแจ้งกับแอดมินได้เลยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะผืนนี้ลายดอกแก้วสามสีนะคะผืนนี้ลายดอกแก้วสามสีนะคุณลูกค้าขาผ้าแต่ละลายผ้าแต่ละผืนน่ะนุ่มเลือกเองเลยนะเพราะว่านุ่มชอบนะคะขอเพียงแค่คุณพี่ชอบเหมือนนุ่มนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยผืนนี้จะเป็นลายกงเก้าผืนนี้จะเป็นลายกงเก้าแล้วก็มีตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีกเห็นไหมเป็นเส้นลงมาแบบนี้ค่ะเป็นเส้นตรงแบบนี้ทำให้ผ้าดูมีมิติทำให้ผ้าดูใส่แล้วเออรู้สึกเหมือนสูงขึ้นด้วยอะไรด้วยเนาะสวยค่ะ สวยมากๆเลยเวลามองเนาะเวลามองผ้านะคะเราต้องดูนะคะว่าใส่แล้วมันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมถ้าคุณลูกค้าชอบนะถ้าคุณลูกค้าชอบลายประมาณนี้อันนี้จะเป็นลายกงเก้าแล้วก็มีเส้นตรงๆลงไปเห็นไหมโอเคนะคะด้านในอัพกาวค่ะ ด้านในอัดผ้ากาวสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รับลายไหนชอบผืนไหนเลือกเลย แต่มีแค่อย่างละหนึ่งผืนเท่านั้นนะ มีแค่อย่างละหนึ่งผืนเท่านั้นนะคะ วันนี้จัดโปรให้สี่ผืนจ้ะ วันนี้สินค้านะคะ โปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์มีให้สี่ผืน <laughs> ได้มาสี่ผืนค่ะ <laughs> ได้มาสี่ผืนเอง โอเค สวยค่ะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะใส่เองก็ได้นะคะ โอเค ปกติมันต้องล็อกตะขอก่อนเนาะ โอเคค่ะ ใส่ดีค่ะ สวยด้วย นุ่มชอบ เพราะว่านุ่มมาชอบเป็นคนที่ชอบสีแดงอยู่แล้วหรือเปล่า นุ่มมาพื้นฐานแบบว่าชอบเป็นคนที่ชอบสีแดงอยู่แล้วด้วยเนาะคุณลูกค้าจ๋า ยิ่งแบบว่าเป็นหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงแล้วก็มีลายผ้าเพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างเงี้ยมันแบบมันสวยดี แล้วก็ใส่กับเสื้อที่แบบปิดสะโพกนิดหนึ่งพลาง <laughs> พลางๆนิดนึงนะคะ ถ้าช่วงนี้แบบว่าทานเยอะอะไรอย่างงี้ก็ใส่เสื้อทรงนี้ก็ได้เนาะ โอเคนะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบสนใจบอกว่ารับนะคะ ลายกงเก้านะ ถ้าชอบสนใจผืนนี้บอกว่ารับกงเก้านะคะ แล้วที่มันมีเส้นเส้นตรงๆลงมายาวๆนะ คุณลูกค้าขาเข้าใจตรงกันเลย เพราะว่ามีแค่ผืนเดียวเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ สั่งซื้อนำไปสวมนำไปใส่นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หรือว่านะคะ เตรียมไว้เนาะเผื่อมีงานแต่งนะ คุณลูกค้าขาไปร่วมงานบุญอะไรเงี้ย ก็จะได้มีผ้าถุงสวยๆของเราเองไว้สวมใส่ค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอนะคะ สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้ลายกงเก้าค่ะ ผืนนี้ลายกงเก้าคุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นผ้าถุงที่พร้อมใส่บอกเนี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าผ้าถุงรุ่นเนี้ยเราสามารถขยับตะขอได้เลยอ้วนขึ้นผอมลงคุณพี่จ๋าอ้วนขึ้นผอมลงคุณพี่ก็สามารถขยับตะขอได้เองด้วยนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งผืนค่ะ วันนี้นุ่มมีให้ชมไม่ช็อปลายโคมไฟค่ะ ผืนนี้ลายโคมไฟค่ะ อ่ะให้ดูให้ชมก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยค่ะ เปิดให้ดูด้วย <laughs> นะคะ ร้านของเรานะคะ ต้องแบบว่ารีวิวแบบถึงๆเลยคุณพี่จ๋า อยากเปิดอยากให้ทางร้านของเรานะคะนำผ้าผืนไหนอะไรยังไง มารีวิวให้ดูให้ชมยินดีนะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าโทรเข้ามาแจ้งได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้ดู เดี๋ยวนุ่มทำรีวิวให้ ยินดีค่ะ รีวิวนะคะ ก็จะมีในเรื่องในรูปแบบของอ่าเป็นรูปภาพ สอง เป็นในรูปแบบของวิดีโอ ยินดีมากๆนะคะ เข้าดูเข้าชมได้เลย กดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วเนาะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย เข้าดูเข้าชมได้เลย รีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิวค่ะ รีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิวคุณพี่จ๋า โอเค อันนี้ลายโคมไฟค่ะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ คุณลูกค้าเหมาเหมาได้เลยนะคะ สี่ผืนนะ มีแค่สี่ผืนเท่านั้นค่ะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้เลยนะคะ ซื้อให้คุณย่าคุณยาย พี่ป้านะอาซื้อเลยค่ะพี่ สั่งซื้อได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสวยค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ สวมใส่กับเสื้อตัวไหนก็สวยใส่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดเสื้อครอปเสื้ออะไรก็ใส่ได้นะ เราเป็นสาวๆเนาะคุณลูกค้าขาเราแบบว่ากลัวแบบว่าใส่แบบแล้วจะแก่นู่นนี่นั่นคุณพี่จ๋าเราสามารถใส่กับเสื้ออะไรก็ได้ เสื้อยืดก็สวยนะ หรือว่าจะไปใส่กับเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อครอปใส่ได้เลยนะคะ สีอะไรก็ได้ใส่เลยสบายมากๆนะคะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ เพราะว่าพื้นสีตรงกลางอ่ะจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามอยู่แล้ว จะเป็นสีน้ำตาลเมล็ดมะขาม เป็นสีดำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงมันเป็นอะไรที่คลาสสิกใส่ง่ายค่ะ นี่แหละนุ่มถึงแนะนำให้ <laughs> เพราะว่านุ่มชอบชอบอะไรที่แบบว่ามันพอดีสวย พอดีคลาสสิกคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สวยงามแล้วก็พรีเมียมแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับสิทธิพิเศษมากมาย คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไป ขอบพระคุณมากๆค่ะ